นี่มาตำแข่งกันเลยไหม
เออ
ฮะ
เดี๋ยวเจ้าสาว
มามาตำแข่งกันเลยไหม
เดี๋ยวเจ้าสาวเดี๋ยวเจ้าสาวพม่ามาตำให้เป็นคนพม่า
เออ
สาวพม่า
เตรียมเครื่องแล้วมาตำแข่งกันเลยไหม
เออ
มาไหมต้นมาไหม
ใช่
เสร็จเลยค่ะ
ได้ตำมะละกอ
ไม่ต้องใส่อะไรเลย
มะเขือเทศมะกอพริก
จบ
ใส่แค่นี้จบ
มะเขือเทศมะละกอพริก
จบ
มะเขือเทศ
ไหนหนูลองลองนี่มะเขือเทศมะละกอพริก ในฐานะแม่ค้าน้ำปลาร้าด้วยกันนะ สมมติว่า เออทุกคนชิมแล้วถ้าเกิดว่าเขาพูดว่าของเราแพ้เนี่ยจะยอมรับได้ไหม
ยอมรับครับ
ยอมรับได้ไหม
ยอมรับอยู่แล้วครับไม่มีปัญหา
ต้องผ่านเอามาแบบดี
อันนี้นี่ก็เตรียมมา
นู้นว่าคือเราอย่าโกรธกันถ้าลูกค้าคอมเมนต์นะหนูชิมอันนี้ก่อน
อันนี้คือแบบอันนี้เป็นปลาร้าใช่ไหมพี่
นั่นกับปลาร้า
อ่าปลาร้าพี่ใส่ใส่เลย
ตำเลยคลุกเลย
พริกก็มีแล้วค่ะ
อ่ะคลุกเลยคลุกเลย
เอาเห็นเลยนะเอาเห็นเลยนะ
อ่ะเห็นเห็นเลยนะต้นดูต้น ใครอยากจะดวลอะไรก็มาดวลกันที่โรงงานเรา
หยิบเลยค่ะหมดแค่นี้นะคะ
หมดแล้วหมดเลยนะครับ
เนี่ยใครอยากจะดวลอะไรมาดวลกันที่โรงงานเราเลย
ว่ายังสั่งว่ายัง
อันนี้น้ำไอ้น้ำจิ้มหมูกระทะเนี่ย ตัวเนี้ย อันนี้ที่เด็ด
เขย่ายัง
เขย่า
อันนี้คือใส่แค่น้ำปลาร้าอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใส่เยอะไหมครับ
ใส่เยอะไหม
ประมาณสองสองทัพพี
พอแล้วสองทัพพีพอแล้ว
แล้วทำไมนะใครใส่เพิ่มสำหรับ นักเรียนนักศึกษาที่เขาตำไม่เป็น
ไม่ต้องปรุงอย่างอื่นใส่แต่
ใส่แต่นี่ใส่มาในนี้เลย
ไม่ต้องใส่เลยใช่ครับ
มะนาวก็ไม่ต้องใส่
ไม่ต้องใส่
มะนาวก็ไม่ต้องใส่
ใส่นิดนึงก็ได้
ใส่นิดนึงมะนาวนิดนึง
มีแล้วหนูมีแล้วหนูเอามาให้แล้วอยู่ใน
เอาไม่เป็นไร
โอเค
เอามา เราก็อยากจะรู้ว่าปลาร้าเจ้าไหนมันอร่อยกว่ากัน
เรามาดวลกัน
อันนี้ปลาร้าตำหลวงพระบาง
เรามาดวล
อันนี้ร้านตำหลวงพระบาง
เดี๋ยวพี่ยาจะชิมก่อน
แล้วตำไทยอ่ะลองดูนะคะ
อ่าตอนนี้เอาชิมเลย
ไม่ต้องไปใส่น้ำปลาไม่ต้องไปใส่อะไรนะ
เจ้าใหม่
อันนี้เจ้าใหม่
อันนี้เจ้าใหม่นะครับ
ลูกค้าลูกค้าคนไหนลูกค้า
ลูกค้าลูกค้า
ตักตักตักให้เขาตักให้เขา
ต้องให้ลูกค้าเป็นคนตัดสินใจ
ให้เขาชิมอันนั้นก่อนแล้วก็มาชิมตัวนี้
เอาอันเนี้ยอันเนี้ยเจ้าเจ้าใหม่
เจ้าใหม่
ช้อนช้อน ชิมหลายๆคน
ชิมหลายๆคนนะคะ
เดี๋ยวเจ้านี้
เดี๋ยวให้ชิมแก้วใหม่ก่อนนะคะชิมแก้วใหม่ก่อนนะคะแล้วเรา
แล้วเอาสองคนนี้ก่อนเป็นหลัก ตักมาอันนี้เจ้าเอามาอันนี้พอ เป็นไง ฮะ เค็ม
อันนี้ของเรานะคะ
อ่าเนี่ยของเจ้าเก่าเจ้าเก่า ทีละคนทีละคน
ทีละคนทีละคนครับทีละคน
เอาอีกจานนึง
อีกจานนึงเอาไปไหนคะ
ไม่พี่เดี๋ยวลองชิมให้ผมดู
ชิมให้ผมดูก่อน
ชิมได้เลย
อันนี้เจ้าแรกผ่านไปแล้วก็บอกว่า
ออกเค็ม
พอดีคนนี้บอกพอดีอ่าไป แล้วก็อีกงานหนึ่งทีละคนเป็นไงเจ้าสองเจ้าแรกอันนี้อร่อย ตบมือให้เขาดิ อันนี้อร่อยนะอันนี้อร่อยอันนี้คือลูกค้านะ
ลูกค้า
เราไม่ได้เราไม่ได้
อันนี้เจ้าดั้งเดิม
ลองลองให้คนนี้ไปคนไปคนดูได้ไหมแต่จะให้ให้เจ๊ที่เขาไปคนดูได้ไหมของเขาน่ะเพราะว่าอาจจะใส่ใส่น้
อาจจะใส่น้ำปลาร้าเยอะ
ใส่เยอะ ให้ให้ให้เจ๊ไปตำเองเจ๊ไปตำเองเลยเจ๊
เข้าเข้าครัวได้เลยค่ะ
เข้าครัวได้เลย
นี่พอดีสรุปแล้วถ้าเราเลือกเลือกปลาร้าเจ้าไหน ใช่เลือกปลาร้าเนี่ย เจ้านู้น
อ่าอันนี้อร่อยกว่า
ใช่เขาบอกว่าถ้าให้เขาเลือกเขาจะเลือกเจ้าเดิม
อ่า
มา
ขอบคุณค่ะ มาเลยมาเลยถ้าจะโชว์รสชาติไหนไหนคนไหน
เจ้าเก่าเหรอเจ้าใหม่เอามาอีกคนนึงเอาอีกคนนึง
ให้หนูหน่อย
เอาอันนี้สามคนมีสองเสียงก็คือเจ้าเก่า เจ้าเก่าสองเสียงกับเจ้าใหม่เจ้าใหม่ ไหนหนูลองใส่เส้นไปหน่อยดิเขาบอกว่าปลาร้าจะเยอะไปเอาเส้นมาใส่ เอาเส้นมาใส่
เดี๋ยวจะตำเอง
อายุมาเลย
ตำครับตำเลย
แล้วก็มันจะมีน้ำ ก็นี่จะเป็นน้ำตำไทยโดยที่ไม่ต้องปรุงอะไรเลยแค่เอาไป
อันนี้คือเจ้า
พอแค่นั้น
เจ้าใหม่ เจ้าใหม่เจ้าใหม่นะอันนี้คือเราเพิ่มเส้นแล้วเพราะมันจะเค็มไป
เมื่อกี้อาจน้ำปลาร้าอาจจะเยอะเกินไปนิดนึง
จะใส่แค่กระบวยเดียว
อันนี้เดี๋ยวเราเราเขาชิมก่อนชิมก่อนเดี๋ยวพี่ยาทำให้ละเดี๋ยวเขาชิมก่อนพี่ยา
ชิมน้ำปลาร้า ชิมเลยหยิบชิมเลย
อันนี้เจ้านึงนะ
แต่ของผมเนี่ยคือไม่ต้องไปผสมปลาร้าไม่ต้องผสมอะไรทุกอย่างคือใช้ได้เลย
ชิมแล้วป้าบอกรสชาติ
ไม่ต้องเกรงใจเขาเอาเอาความรู้สึกเรา
อันนี้อันนี้ อันนี้คือเนี่ยเนี่ย
ถูกใจบอกถูกใจไม่ถูกใจบอกไม่ถูกใจ
เอาเป็นไง
อร่อยดีนะ
อร่อยดีนะโอเคอ้าวแล้วชิมเจ้านี้ พอดีแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเจ้าแรก เจ้าใหม่พอดีอ้าวไปชิมเจ้าใหม่เจ้าเก่า
ไปกินเจ้าเก่าอีกทีนึง
เอาเจ้าเก่าชิมเลย
เจ้าดั้งเดิมเรา
ลองลองเลยลองเลย
ช่วยกันครับตลาด
รดน้ำเลยเหรอ อันนี้อร่อยกว่าอ่าไป อ่าอันนี้อันนี้เขาสองต่อหนึ่งนะ
พี่ยาเป็นยังไง
ส่วนตัว
พี่ยาว่ายังไงดี
ส่วนตัวพี่ยานะพี่ยาชิมน้ำมาเลยนะ
ค่ะสดน้ำเลย
อ่านี่เจ้าแรก นี่เจ้าใหม่ อืม ส่วนตัวนะ อันนี้มันจะเป็นกลิ่นแรงกว่า
กลิ่นปลาร้าแรงกว่า
กลิ่นปลาร้าสำหรับสำหรับคนภาคอีสานไงเขาอาจจะชอบ แบบว่าเหมือนเมื่อกี้สองคนนู้นแบบว่าเจ้าเก่าโดนใจกว่า แต่ป้าบอกว่าเจ้าใหม่โดนใจกว่าแต่ ใช่มันแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแต่อย่างพี่ยาเนี่ยเป็นคนใต้ไง พี่ยา
ลิ้นคนเราไม่เหมือนกัน
มันกลิ่นมันแบบว่า กลิ่นมันฉุนปลาร้าน้อยกว่า
ใช่ครับ
แต่ว่าคนมันไม่เหมือนกันไงแต่ถามว่าอร่อยเท่ากันไหมก็เท่ากันนั่นแหละเท่ากัน แต่ว่ามันแล้วแต่คนชอบ ถ้าคนอีสานก็จะชอบรสใหม่ใช่ไหม ถ้าคนที่ไหน ของสาม ของสามป้าชอบเจ้านี้ เจ้าใหม่ป้าชอบ อันนี้อันนี้
อันนี้ อ๋ออันนี้อันนี้
อันนี้
อันนี้เหรอ
เอออันนี้
อันนี้อันนี้ถ้าจะไปกินก็ไปตอนตีสองตีสามนะที่นวนครขายยี่สิบสี่ชั่วโมง เปิดขายยี่สิบสี่ชั่วโมง
เราจะชิมถ้วยนึงของเราของเรา ของเรามาด้วย
ลองตำไทยค่ะพี่ญา
ตำไทย นี่เหรอน้ำปลาร้าเขา
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ปริมาณปริมาณมาดูดิ
ปริมาณอันนี้เยอะกว่า
อันนี้เท่าไหร่ขวดเท่าไหร่
ขวดยี่สิบห้าจ้ะ
นะ
ยี่สิบบาทค่ะคือมันผสม น้ำปลาทุกอย่างเราไม่ต้องไปผสมน้ำปลาไม่ต้องไปผสมน้ำตาลมันมีน้ำตาลมีอะไรทุกอย่าง
อันนี้ก็ยี่สิบ อันนี้ปริมาณเยอะกว่า
อันนั้นอันนั้นคือต้องไปผสมอีกแต่ว่าผม
อันนี้คือไม่ต้องผสมแล้วพี่ญา
ค่ะมันมีน้ำตาล
พร้อมหมดแล้วพร้อมพร้อมเทแล้วนะ
ทุกอย่างเทลงไป
ใส่ใส่ใส่แค่มะนาว
ใส่แค่มะเขือเทศ
มะนาว
มะละกอแค่นั้นเอง
ก็คืออันเนี้ยไม่ต้องผสมอะไรแล้ว
ใช่ค่ะ ก็ต้องผสมมะนาวอยู่ดีบีบมะนาว
ไม่ต้องผสมอะไรไม่ผสม
ขวดละยี่สิบเหมือนกัน
จะส่งยี่สิบ
ส่งยี่สิบค่ะ
เอาส่งยี่สิบ
ส่งยี่สิบ
ยี่สิบบาท
ตำตำได้ห้าครก
ตำได้ห้าครก
ได้ห้าครก
ใช้แค่ใช้แค่นี้ค่ะครกหนึ่งใช้แค่หนึ่งกระบวยแค่นี้อย่างเมื่อกี้นี่คือเขาใส่ครึ่งขวด
แล้วนี่คือตำไทย
ค่ะอันนี้คือใช้แค่นาทีเดียวค่ะครกหนึ่งค่ะที่ร้าน
น้ำปลาร้าเรามีแค่นี้นะครับหมดแล้วหมดเลยนะ
อันนี้เนี่ยนี่คืออันนี้หนู
ปลาร้าเหรอ
แต่ว่าเราต้องมีกระบวยตวงแค่นี้ครกหนึ่งใช้แค่นี้
ของเขาคือความง่ายไงคะพี่ญาความง่ายไงผสมหมดแล้วแล้วก็ตำได้เลยไม่ต้องปรุงแล้วอะไรเงี้ย
ใส่แค่สองสองเลย
พรุ่งนี้มาตำแข่งกันเลยไหม พรุ่งนี้มาตำแข่งกันเลยไหม
เออ
มาตำแข่งกันเลยไหม
เดี๋ยวเจ้าสาวเดี๋ยวเจ้าสาวพม่ามาตำให้เป็นคนพม่า
เออ
สาวพม่า
เตรียมเครื่องแล้วมาตำแข่งกันเลยไหม
เออ
มาไหมต้นมาไหม
พรุ่งนี้เหรอ
กี่โมง
พรุ่งนี้กี่โมง
ไม่รู้ดิ ก็คือตำแข่งกันเลยไหมว่าเจ้าไหนมันอร่อยเด็ดกว่ากันแล้วเราก็ไปสัมภาษณ์ลูกค้าถ้วยต่อถ้วย
ใช่
ได้ได้
อันนี้อาจอุปกรณ์อะไรยังอาจจะยังไม่ครบ เพราะว่าพี่เขาก็ อยากจะทำเองฝีมือใครฝีมือมันอะไรอย่างเงี้ยเออ
ลองดูลองดู
ได้ได้ไหมพี่เอาเอาลูกน้องมาตำก็ได้
ของหนูคือผสมน้ำตาลผสมไปต่างมาหมดแล้วไม่ต้องไปใส่น้ำตาลไม่ต้องใส่อะไรเลย
อันนั้นเขาผสมแล้ว
แค่นั้นจบ
อันนี้ของเราก็ปรุงสำเร็จนะคะเราจะลองเปรียบเทียบ
ไม่ต้องมาใส่น้ำตาลไม่ใส่อะไรเลยใส่ตำไทยเนื้อเหมือนกันค่ะนี่ก็ นี่ค่ะลองทานดูนะคะ
นี่เขาจะตัดเปรี้ยวมา ใส่น้ำมะขาม
ใส่ใส่ใส่
คือ
มาเสร็จแล้ว
เสร็จเลยค่ะ
ได้ตำมะละกอ
สำเร็จอะ
ใส่อะไรเลย
มะเขือเทศมะละกอพริก
จบ
ใส่แค่นี้จบ
เออ
เทศมะละกอพริก
ใช่
จบ
มะเขือเทศ